โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ เงี้ยเงี้ย สับมะละกอกันก่อนนะคะเพื่อนๆ มะละกอของป้าสอนก็จะกรอบจักหน้อยนะคะป้าสอนก็จะได้ลูกน้อยๆมาสมอสมอนะคะทุกคน มะละกอของป้าสอนก็ สับละเอียดกันไปเลยค่ะ ตามชอบนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ป้าสอนก็เตรียมกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างสะอาดนะคะ แล้วจะป้าสอนจะลวกน้ำร้อนนิดนึงนะคะ ทุกคนเพื่อ สุขอนามัยที่ดีนะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะป้าสอนลืมกระเทียมนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะใส่แต่พริกเนาะ พริกสดกับพริกแห้งนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เน้นพริกแห้งช่วยด้วยนะคะ เพื่อความเผ็ดซีดนะคะ ของส้มตำป้าสอนค่ะทุกคน ใส่น้ำตาลทรายไปช่วยนะคะ ตอนตำนะคะ ให้ตำง่ายขึ้นค่ะทุกคน ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ มะนาวสดๆนะคะ1ลูกไปเลยค่ะ แช่เย็นฉ่ำๆมานะคะหอมเปลือกมะนาวมากค่ะ ปรุงรสตามชอบค่ะ ต่อไปก็น้ำปลาร้าสุกแม่บุญล้ำต้องมาแล้วค่ะทุกคน แซ่บนัวนะคะ แม่บุญล้ำนะคะ ขวัญใจของป้าสอนนะคะ ต้องแม่บุญล้ำนะคะ ขอเป็นนัวๆเลย3ช้อนผงนัวค่ะ ใส่นิดเดียวนะคะทุกคน นิดเดียวค่ะ นิดเดียว อ้าวป้าสอนนิดเดียวนิดเดียว <laughs> ลืมโตบอกว่าใส่ น้ำปลาแมกกาเชฟค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ2ช้อนค่ะ นะคะขวัญใจวัยรุ่นของเราขาดไปได้คือปลาเด็กนัวๆนะคะ แล้วก็ปลาเด็กต้นปลาเด็กตอนนะคะนัวๆนัวๆแซ่บๆนะคะ โอ้ย โตนี่เป็นตะสีแค่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าสอนจะเรียกปลาเด็กตัวนัวๆต้นตวง ใส่ก่อน ปลากระดีนะคะปลาเด็กปลากระดีนะคะ ใส่เป็นตัวๆไปเลยนะคะ ใส่ไปสักสามโต้สี่โต้นะพี่น้องเนาะเอาคักๆนะ โคเลให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยเป็นตาแซ่บเลย เสียงโครกก็ได้ แซ่บเนาะ ป๊าด ตาแซ่บแฮงพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บตาแซ่บนัวนัวนัว ใส่มะละกอลงไปเลยนะคะทุกคน ว้าย โคเลเส้นมะละกอไปเลยเลยนะคะ เราไม่ต้องตำก็ได้นะคะ โคเลให้เข้ากันน้ำซอสเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ นัวนัว ต่อไปเฮาก็ใส่กุ้งไปเลยค่ะ กุ้งสะดุ้งน้ำร้อนนะคะ ป้าสรสะดุ้งน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ว้าย เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาจวดเลยนะคะ เงีย เงีย
ส้มตำนัวๆ แซ่บๆ ตำจนครกแตกอยู่ที่เถียงนาน้อยก็เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บหลายค่ะ ยั่วๆ น้ำลายมากๆ เลย เจอกันคลิปหน้านะคะ เรามาจวดส้มตำนัวๆ กันค่ะ โอ้โห หิวแล้วน้ำลาย